อยากทราบอานิสงส์ของการทำบุญสร้างโบสถ์และฝังลูกนิมิตค่ะ คุณโยม โบสถ์น่ะเป็นที่ประดิษฐานพระประธาน คือองค์แทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถือเป็นเขตพุทธาวาส คือเป็น เขตของพระพุทธเจ้านั่นเอง แล้วคณะสงฆ์จะทำสังฆกรรมที่สำคัญเนี่ยว่าจะบวชพระ อุปสมบทพระภิกษุต้องทำในโบสถ์นะ หรือว่าจะมีพิธีกรานกฐินก็ต้องอยู่ในโบสถ์จะลงฟังปาฏิโมกข์ก็อยู่ในเขตโบสถ์แต่โบราณจึงถือว่าการสร้างโบสถ์เนี่ยได้บุญเยอะเลย มีที่ไหนเขาสร้างโบสถ์กันอยู่เนี่ยเราเข้าไปช่วยสนับสนุนเถอะ เรามีมากทำมากมีน้อยทำน้อยตามกำลังของเราเอง เราเองเราก็ได้บุญเต็มที่ไปทุกๆบุญ ส่วนการฝังลูกนิมิตเนี่ยคือเป็นการวางเขตให้รู้ว่าเขตสีมาที่จะใช้ในการทำสังฆกรรมเนี่ยอยู่ตรงไหน นิมิตคือเป็นเครื่องหมายนั่นเอง ฝังลูกนิมิตคือทำเครื่องหมายให้รู้ เพราะว่าจะทำสังฆกรรมต้องทำอยู่ในเขตสีมา ซึ่งมีนิมิตเนี่ยเป็นเครื่องหมาย ก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งของการสร้างโบสถ์ อานิสงส์นี้จะทำให้เราเองเกิดภพใดชาติใด ก็มีที่อยู่อาศัยที่มั่นคงแข็งแรงปลอดภัย เหมาะแก่การทำความดีสร้างบารมี ศัตรูใดๆทำอันตรายไม่ได้ แล้วก็พรั่งพร้อมด้วยสรรพสมบัติทั้งหลาย และได้เกิดในร่มเงาของบวรพระพุทธศาสนาตลอดไปทุกภพทุกชาติด้วย เป็นบุญใหญ่มากๆเลย เจริญพร
สิ้นไปจากดวงจิตข้า รับเพียงกระแสเมตตากิเลสตัณหาสิ้นไป พระพุทธองค์ท่านทรงสั่งสอน เสมือนเป็นพรฉลอมจิตใจ ธรรมะที่ท่านสอนมีค่าล้น สอนให้ทุกคนรู้จักอภัยเมตตาต่อกัน แบ่งปันน้ำใจ ไม่มีสิ่งใด ที่จะชนะความดี องค์พระพุทธา นำพา เวในข้ามพ้น